สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 มกราคมนะ คุณได้ The Devil ที่กลับหัวส่วนเขาเป็น King ถือดาบนะคะค่ะพลังงานวันนี้นะคะ สิ่งร้ายๆเริ่มที่จะแบบเบาบางลงนะ หรืออาจจะหมดไปก็ได้นะคะ เรื่องของความหนักใจปัญหาต่างๆ ความเข้าใจผิดนะคะ ความโชคร้ายนะคะ ทางด้านคุณเนี่ยหมดไปแล้ว ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าตั้งใจจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์ต่อไปเนาะเขาก็จะให้คำตอบคุณได้ถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่นะคะ มีพลังงาน give your relationship a chance ด้วยก็คือว่าให้โอกาสกันนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะเป็นแค่คนคุยเป็นแฟน หรือว่าเป็นคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะไพ่ yes ก็หมายถึงการสมหวังการได้คืนดีกันหรือว่าการได้ไปต่อนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ ในรอบหลาย ๆ วันของชาวมีนยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ